คำว่าโรคหัวใจโดยรวมนี่มีหลายอย่างมากนะครับหัวใจมีหลายเขาเรียกว่า subsystem หรือระบบย่อยของมัน เช่น กล้ามเนื้อหัวใจ ลิ้นหัวใจ ระบบไฟฟ้าหัวใจนะครับ หรือว่าแม้แต่เยื่อหุ้มหัวใจนะครับ พวกนี้สามารถเป็นโรคของมันได้หมดเลย ส่วนใหญ่เราต้อง scope มันลงมานิดนึงว่าเป็นปัญหาของอะไร เช่นหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจล้มเหลว ระบบไฟฟ้าหัวใจรวน อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ คำว่าหัวใจวายนะครับภาษาหมอของเราเนี่ยเราพยายามจะสื่อว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอุดตันด้วยลิ่มเลือดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า heart attack ซึ่งสถานการณ์เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีเลย มีโอกาสตามมาด้วยหัวใจล้มเหลว ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตในระยะยาวเนี่ยไม่ดี แต่บางคนก็เสียชีวิตไปเลยนะฮะเนื่องจากภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแบบนี้ครับ พูดกันจริงๆนะครับทุกคนมีโอกาสเกิดหัวใจวายเพียงแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่คน ผู้ชายที่อายุเกินอายุ 45 ปี ผู้หญิงเกินอายุ 55 ปี ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง คนไข้ที่สูบบุหรี่ คนไข้ที่เป็นเบาหวาน คนไข้ที่เป็นความดัน คนไข้ที่มีโรคบางอย่างเช่นโรคอ้วน ความเครียด พวกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง อีกปัจจัยเสี่ยงหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของประวัติครอบครัวที่ไม่ดี เช่น ยกตัวอย่าง เรามีญาติสายตรงที่เป็นเพศชายนะครับเป็นโรคหัวใจก่อนอายุ 55 หรือเรามีญาติสายตรงที่เป็นผู้หญิง เป็นโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ยกตัวอย่างคุณพ่อเราเป็นหัวใจวายตอนอายุ 50 ปี อันนี้ถือว่าประวัติครอบครัวของเรานี่ไม่ดี เพราะเรามีญาติของเรานี่ที่เป็นโรคหัวใจก่อนวัยอันควร ในทางระบาดวิทยานะครับมีการศึกษานานมาแล้วเป็น 50-60 ปีนะครับที่เขาบอกว่าคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยสามารถเกิดโรคหัวใจได้ก่อนผู้หญิงก่อนนี่หมายถึงในอายุเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายนะครับมีโอกาสเกิดโรคหัวใจมากกว่า แต่นั่นหมายถึงเมื่อเทียบผู้ชายที่ถึงอายุสัก 45 เทียบกับผู้หญิงอายุถึง 45 เนี่ยผู้ชายมีโอกาสเกิดโรคหัวใจวายมากกว่า แต่พอผู้หญิงถึงวัยเมโนพอสหมดประจำเดือนนะครับกลายเป็นว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจแม้แต่ในผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นเกือบเท่าๆผู้ชายเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้เขามีความเชื่อว่าฮอร์โมนของผู้หญิงนะครับเช่นเอสโตรเจนเนี่ยอาจจะมีแง่ในการป้องกันโรคหัวใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าหมอให้ฟังประโยคนี้แล้วกลายว่าผู้หญิงทุกคนไป take ยาฮอร์โมนเพื่อป้องกันโรคหัวใจอันนี้ไม่ work นะครับไม่ได้ทำให้โอกาสเกิดโรคหัวใจคุณน้อยลง การที่เราไปทานอะไรบางอย่างนะครับแล้วเกิดมีอาการใจสั่นเนี่ยไม่ได้เป็นโรคของตัวมันเองโรคของหัวใจนะครับแต่หลายๆครั้งเป็นฤทธิ์จากสิ่งที่เราทานเข้าไปเช่นยกตัวอย่างเราทานชากาแฟเยอะๆมันจะมีสารแคฟอีนนะครับซึ่งมันทำให้กระตุ้นการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับทำให้ความดันขึ้นได้แต่เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟหรือนานๆทีดื่มทั้งที่ตัวเองไม่ค่อยกินกาแฟยาบางชนิดเช่นยาลดน้ำมูกก็สามารถทำให้รู้สึกเหมือนใจสั่นหรือความดันขึ้นกัญชาก็สามารถทำให้รู้สึกแบบใจเต้นแรงและเต้นเร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นกับสิ่งที่เรากินบางทีมันมีผลหรือมีฤทธิ์กับหัวใจได้เลยครับผม การที่เป็นภาวะใจอาการใจสั่นเนี่ยนะครับด้วยตัวมันเองก็ไม่มีใครรู้สึกดีอยู่แล้วนะเพราะเหมือนตื่นเต้นตกใจหรือไปออกแรงแล้วบางทีเหนื่อยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใจสั่นด้วยตัวคนไข้เองก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับแต่การที่ใจสั่นชั่วคราวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถึงแก่ชีวิตแต่ถ้าเกิดเป็นการเต้นของหัวใจที่เร็วมากๆเป็นระยะเวลานานหรือเต้นผิดจังหวะอันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้เราต้องหาสาเหตุหยุดยั้งมันหรือรักษามันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตตามมาครับ การตรวจโรคหัวใจนะครับมีหลายวิธีนะครับมีการเดินสายพานตรวจหัวใจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG นะครับมีการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนหรือ Echo หรือมากไปกว่านั้นเช่นไปสแกนหัวใจด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อดูว่าหลอดเลือดเป็นยังไงมีหินปูนจับเกาะในหลอดเลือดไหมหรือไปสแกนหัวใจด้วยกัมมันตภาพรังสีบางอย่างหรือเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าหัวใจนะครับซึ่งการตรวจแต่ละอย่างเนี่ยแล้วแต่คุณหมอที่เขาคิดว่าอาการของคุณเป็นยังไงแล้วก็โรคที่เป็นปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มที่เป็นโรคหัวใจมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะแนะนำว่าการตรวจหัวใจอะไรที่สมควรเหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้คนนั้นๆครับ